Toyota Yaris Ativ Hybrid ยืนยันนะครับเตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ สิงหาคมนี้ สองพันยี่สิบห้า ใครกำลังรอรุ่นนี้อยู่นะครับ ชมคลิปนี้เลย หลังจากที่ตัว Toyota Yaris Ativ นะครับ ตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัวปกตินะครับ เปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็สร้างยอดขายนะครับ ถล่มทลายนะครับ เดือนละ สามพัน ถึง ห้าพัน คันนะครับ ซึ่งเป็นโมเดลนะครับ Ecocar นะครับ ที่ได้รับความนิยมมากเลยนะครับของ Toyota โดยในครั้งนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับการเสริมทัพนะครับ ขุมพลังใหม่เป็น Toyota Yaris Ativ Hybrid นะครับ ซึ่งคาดว่านะครับจะใช้เป็นตัวเครื่องยนต์เดียวกับตัว Yaris Cross นะครับ ก็คือตัว หนึ่งจุดห้า Hybrid นั่นเอง แต่อาจจะมีการปรับจูนเล็กน้อยนะครับ ให้เหมาะกับตัวรถนะครับ ซึ่งสเปคของตัวเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า Hybrid ตัวนี้นะครับ จะเป็นบล็อกเครื่องยนต์นะครับ สี่ สูบ สอง เอ็น อาร์ วี อี เอ็กซ์ นะครับ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับจะทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเอง โดย สอง ระบบนะครับ เมื่อทำงานร่วมกันนะครับ จะให้พละกำลังนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้า แล้วก็จะทำงานนะครับ ร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที แล้วก็แบตเตอรี่ที่ใช้นะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ โดยจะเป็นระบบขับเคลื่อนล้อคู่หน้า ซึ่งอัตราสิ้นเปลืองนะครับ ก็คาดว่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ ส่วน top speed นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สำหรับอัตราเร่งนะครับ ในตัวเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร Hybrid ตัวนี้นะครับ ก็คาดว่าเมื่ออยู่ในตัวตัวถังตัว Ativ ตัวนี้เลยนะครับ ก็คาดว่าจะมีอัตราเร่งนะครับที่ดีมากยิ่งขึ้น กระปรี้กระเป๋ามากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับ อย่างเช่นการดีไซน์นะครับ ก็คาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวดีไซน์ด้านหน้านะครับ อย่างตัวกระจังหน้า อาจจะมีการปรับดีไซน์นะครับ ให้มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น รวมถึงนะครับด้านท้ายด้วย นอกจากนั้นนะครับ ตัวชุดโคมไฟหน้านะครับ หรือว่าตัวโลโก้ต่างๆนะครับ ก็คาดว่านะครับจะมีการใส่นะครับ ตัวสีฟ้าเข้ามาเพิ่มเติมด้วย เพื่อแสดงสัญลักษณ์นะครับ ความเป็น Hybrid นะครับ หรือว่า HEV ส่วนออปชันอื่นๆนะครับ ที่มาพร้อมกับตัวรถนะครับ ก็คาดว่าจะให้มาอย่างครบๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ อย่างตัวการตกแต่งภายในนะครับ ที่มี Ambient Light นะครับ หกสิบสี่ สี หรือว่านะครับระบบกุญแจนะครับที่เป็นแบบ Keyless Entry นะครับพร้อม Push Start หน้าจอนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto มีระบบปรับอากาศนะครับอัตโนมัติมาให้ หรือว่าความปลอดภัยนะครับก็จะมี Toyota Safety Sense นะครับใส่มาให้ครบๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบนะครับช่วยเตือนก่อนการชนนะครับเบรกอัตโนมัตินะครับหรือว่าระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน รวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับหรือว่า Adaptive Cruise Control นะครับตัว Hybrid นะครับก็น่าจะจัดมาให้แบบครบๆอย่างแน่นอน และนี่นะครับก็จะเป็นรายละเอียดเบื้องต้นทั้งหมดนะครับของตัว New Toyota Yaris Ativ นะครับที่จะมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ Hybrid เตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ สิงหาคมนี้ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ใครรอโมเดลนี้อยู่นะครับ ห้ามพลาดเลย